วันนี้วันที่ 24 นะจ๊ะ นี่วันที่ 24 ก็มาอัปเดตอยู่ป่าบักสะควอดคือเก่า โอ้ย จะแม่นงามแฮงพุ้นน่ะ เดี๋ยวไปแม่นเบิดเด้นั่น เลี้ยงอุ้ยหุย งามหาย งามหึ่น ดู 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 ผสมพันธุ์ ซุมนี้ผสมพันธุ์ได้ 6 มื้อ 7 มื้อ นี่มื้อที่ 7 มื้อที่ 7 มันสิจะเป็นหน่วยประมาณนี้ล่ะ หน่วยเสือกแดง มันจะมีเสือกหมายไว้ เสือกแดง เสือกน้ำเงิน เสือกแดงก่อนหมู่ เสือกส้มที่สอง เสือกน้ำเงินที่สาม ที่สาม มื้ออื่นก็สิเป็นเสือกผสม พุ้นน่ะ อากาศสวยแล้ว มื้อนี้ว่าสิไปทำบุญอยู่ สิทันบ่น้อ ทันทำบุญบ่น้อ หนาว หนาว มื้อนี้หนาว ทั้งหนาวทั้งลมพี่น้องเอ้ย อากาศเย็นๆ จ้า วันนี้วันที่ 24 นะคะ 24 มกรา หนาวคักหนาวเนี่ย ทั้งลมทั้งหนาว บาย